ศัตรูของศัตรู
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ
ก็ยังเป็นศัตรู
R9U โดยที่วันนี้เราก็จะมาทำตามเสียงเรียกร้องของคลิปที่แล้วนะผมมีคนคอมเมนต์ไว้ว่าอยากเห็นผมเล่น Yena นะเพราะว่าฮีโร่มันเล่นยากนะครับผมแต่ สำหรับผมก็คือ Yena เนี่ยเป็นตัวโปรดของผมเลยเมื่อก่อนนะผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะผมเพราะว่า มันเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยืนเลนการล้วง carry การล้วงตัวสำคัญอะไรแบบนี้มันค่อนข้างครบนะครับ เป็นตัวละครที่อึดมากครับแล้วก็ยืนเลนแข็งสุดๆไปเลย แต่ก็จะแลกมาด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้ประกบดาบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะบางนะแต่เวลาประกบดาบแล้วเนี่ยเราค่อนข้างทนความเสียหายได้เยอะนะครับผม ก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดอยากขึ้น rank สูงก็ควรจะฝึกไว้นะผมมันสามารถเคาน์เตอร์ลิงแพนด้าได้นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามถึง 170,000 คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำที่นี่เลย 24 Pay อันดับแรกผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบและลงทะเบียนนะครับผม จากนั้นก็กรอก Open ID และเลือกราคาที่ต้องการเติม ในนี้ก็จะมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับผมทั้ง PUBG RoV Free Fire อย่าลืมนะครับรับเติม 24 ชั่วโมง ถ้าอยากเข้าไปเติมก็แนะนำให้กดใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผม ก็ตัดภาพเข้าสู่ในเกมกันเลยนะครับผมไอเทมพลังแฝงก็จะขึ้นให้ทางขวานะ ส่วน rune ก็จะเป็น rune เจาะเกราะ100นะครับผม Yena ก็ต้องเล่น rune เจาะเกราะ100นะ ไม่ก็ rune ตี26ตามมาร์กี้นะครับผม แต่ผมเล่น rune เจาะ100มาตั้งแต่ตัวละครมันเข้ามาแล้วอะ
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาด
รู้สึกว่า rune เจาะ 100 มันค่อนข้างแรงนะครับผม ช่วงเวลหนึ่งผมก็จะซื้อดาบเล็กมาอันหนึ่งก่อนนะ ยังไงลิงเขาก็ต้องซื้อเป็นพวกแบบถุงมือคลีอยู่แล้วทำให้เราน่าจะ burst เขาตายง่ายกว่านะ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับผมช่วง wave แรกนี่แหละสำคัญนะ พยายามปา skill 2ให้โดน creep 2ตัวนะผมโอเคตีไป
ทุกคน ล้วนมีจุดอ่อน
ลิงเข้ามาตีเราละเราพยายามตีคนพร้อม creep นะผมตีไป ปึ๊บใบพอดีปึ๊บตาย เอ้ยวัดใจไปเลย
ไม่มีคำว่าระมัดระวังเกินไปสำหรับความพ่ายแพ้
ถ้าช็อตนี้เขาติด cri นี่เราก็แตกนะ พอเราฆ่าเขาได้เราก็เก็บอะไรให้ครบนะผมอย่างเช่นมังกรเล็กนะ แต่ creep ชนว่ะเราต้องเสี่ยงเคลียร์นะครับผม ไม่อยากเสีย creep นะเลือดครึ่งหลอด ถ้าเขาไม่ตีไม่ติด cri ก็น่าจะไม่ตายนะผม
ผลไม้พิเศษ ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
พุ่งทีนึงปุ๊บ
ของอันเดรา
โอ้โห ดีนะติด cri แค่ดอกเดียวถ้าติด cri 2ดอกนี่ลงไปเฝ้า รากมะม่วงแล้วนะ เลนกลางเหมือนจะมีประเด็นนะผมแต่ไบร์ทน่าจะตายนะเรียบร้อย
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ชิ้นแรกเราจะออกเป็น Spear of Longinus นะผมเพื่อมาเร่ง damage ตอนต้นเกมนะ Yena เป็นตัวที่ดักต้นเกมได้โหดมากนะผมถ้าเรามอง map ดีๆนะ พยายามคาดเดาศัตรูนะผมว่าเขาจะเดินไปลายไหนนะ มันจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับผมอย่างลิงตอนนี้ก็ไม่น่ารอดนะ ยังไม่สี่ด้วยประกบดาบไปปั๊บปั๊บ หัวเรียบร้อย combo ของ Yena ก็ไม่มีอะไรมากครับผมพยายามใช้ดาบคู่เนี่ยใบ้ไปก่อนนะแล้วค่อยประกบดาบแล้วก็ปิด damage นะผม ซึ่งใบ้ของ Yena นี่ก็เป็นการเก็บ stack ใต้พื้นของ เท้าฝ่ายตรงข้ามนะสังเกตเวลาที่ผมใช้ดาบคู่ตีฝั่งตรงข้ามผมจะมี stack ขึ้นมานะ จากนี้ก็ต้องดูก่อนนะผมว่าลิงเขาไปที่เลนไหนนะ
สำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ลิงก็ต้องเดินผ่านลายนี้นะผมลายทางขวาแล้วเนี่ยนะ โอ้โหเขาหายตัวพอดีเวรกรรม ulti ด้วย ได้แดงไหมเนี่ย ยังไม่อยากประกบดาบกลัวโดนซ้อน มาจริงด้วยลิกเตอร์มา ไม่น่าได้แล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยว
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
โอเค เดี๋ยวเก็บมังกรเล็กเลย พยายามรีบหาเงินนะผม
หากเป็นศัตรูแล้ว
3 ตัวบนนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งเล่นนะ
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
เพื่อนเรายิ่งอยู่กันน้อยๆด้วย เหมือนว่าเพื่อนเราจะมาปิดลิงนะ แต่น่าจะเอาไม่ได้หรอก เพราะว่า CC เพื่อนเราน้อยจัดอะ ได้แค่คีปไป แต่ Dark Slayer น่าจะได้ง่ายๆนะผม เพราะว่าเขาลงไปเลนล่างกันหมดแล้ว
สิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
อันนี้ก็จะไม่ใช่เซต damage ล้วนนะผม เป็นเซตกึ่งแทงนะ ตอนนี้เล่น damage ล้วนไม่ work นะ สวนไปแล้วผม เฮเลน heal ให้เราอยู่ไม่ต้องกลัว รอเล่นนะผม เผื่อเล่นได้ แต่เขาเล่นไม่ได้แล้ว เรา ถ้าเล่นโอกาสเมื่อกี้มีโอกาสที่เราจะตายสูงนะ แพนด้ามาจังหวะนี้ยำไม่โดน ไบ skill 1ไปหรือยังวะ skill 1ไปแล้วตายนะ ชาร์จไว้เลย บึ้ม โอเคไบตายแล้ว กัน damage ไป เวลาเราประกบดาบแล้วเราใช้ skill เนี่ย มันจะกัน damage เพิ่มประมาณ 40% นะครับผม ทำให้เราค่อนข้างถึกนะ และยิ่งเราออกเป็นรองเท้าเกราะมาด้วย ไบค่อนข้างที่จะตีเราตายยากนะ จังหวะนี้ก็สลับเลนนะครับผม เพราะว่าเลนล่างฝั่งเราชนะแล้ว <coughs> แต่ลิงเขาออกของถูกนะผมเขาออกรองเท้ากันซีซีมาแก้เรานะ
มีจุด
Yena ก็เป็นตัวที่แพ้รองเท้ากันซีซีนะผมแบบว่า เวลาเราประกบดาบแล้วกด skill 2ที่ว่าเตะ5ครั้งเนี่ยมันจะเตะไม่ค่อยโดนนะ เตะโดนแล้วมันหลุดง่ายนะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามออกรองเท้ากันซีซีเนี่ย ประมาณนั้น
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทราย
4-0 จะได้ลิงไหมก็อีกเรื่องหนึ่งโอ้เยอะ หนี โอเค พยายามเล่นแล้วแบบให้ฝั่งตรงข้ามจับตัวยากๆนะผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเยอะจัดวะเล่นหน้าก็มา ล่อไว้ก่อนนะผม ดูว่าเพื่อนเราจะมาปิดได้ไหมเฮเลนกับแพนด้ามาจังหวะนี้ แพนด้าเราตีมังกรนะผม แล้วก็ล่อไป อุ้ยไม่โดน
สิ่งที่มีเลือดออก
เพื่อนเราได้มังกรแล้วนะแล้วก็ไม่มีธุระอะไรกันตรงนี้ละเว้นแต่เราจะมาดักนะครับผม ถ้าเกิดลิงเขาเดิน safe ไปทางนู้นเราก็มี flicker ตามเข้าไปเอานะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง จังหวะนี้แพนด้าเราโดน
An ally has been defeated.
ถ้า burst ลิงโดนนี่ เขาเล่นเราก่อนแล้ววะ burst ไม่ทันกัน damage แล้วฟื้บ ตายเนี่ยลิงอ่ะ โอ้กด flick ไม่ติด เขาจะปล่อย creep อ่ะไม่น่าปล่อยหรอกมั้ง เรียบร้อย skill 1ก็จะ combo กับ flick ได้ประมาณนี้นะ
สู่โลกใบใหม่
โอ้ไม่รอดละนึกว่าจะรอดมาปิดเยอะขนาดนี้ เรียบร้อย สกอร์เราก็อยู่ที่5ตาย1นะผมแต่คาเฟนี่ฝั่งตรงข้ามก็รวยพอๆกับเราเลยนะค่อนข้างน่ากลัวนะผมคาเฟนี่เกมนี้เราต้องเน้นเขานะ ผมกลัวว่าถ้าคาเฟนี่ได้ฟรีเกมนี้แล้วทีมเราจะยืนกันไม่ไหวนะเพราะว่าเฮเลนมันก็ค่อนข้างที่จะแพ้นะ ตัวไคดู ยิงยิงยิงมาได้ฟรีคาเฟนี่ได้ฟรีจังหวะนี้คาเฟนี่ได้ฟรีเรียบร้อย เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งไม่รอด เราก็ได้เกาะสะท้อนมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นดาบแดงเลยนะเราจะไม่ออกเป็นโอมิอาร์นะผม ตาย ดูยังไงบอกแล้วมัน burst แรงมาก Yena เนี่ย เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคสวย ลิงมาเปล่าวะเนี่ยโอ้ลิงมาด้วย เกือบขีดคู่นะครับผมตอนนี้สกอร์ทีมก็เท่ากันนะ 12-12 แต่ 50% ของทีมเรามาจากเรานะ6ตัว
หากเป็นศัตรูแล้ว
ไบร์ทไม่น่ารอดแล้วนะ
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ฝั่งเราอยู่กันเยอะจัด
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตี dark เหรอ อ๋อ ตอดเล่นเฉย เหมือนว่าเขาจะตีแหละ แต่เขาเห็นว่าเราหายทั้ง map ไงเลยไม่กล้านะ แต่ฝั่งเราก็กำลังเอามังกรกันอยู่ครับผม ถ้าดูที่ minimap นะ <coughs> เอาละ
Holy Dragon has been สิ่งที่เลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
สองตัวไหม
ผลไม้พิเศษ
ลิกเตอร์วะ
หาได้เฉพาะในทะเล
ลิกเตอร์ปิดสวยจัด เราจะได้ไหมเนี่ย อุ๊ย โอ้โหเขา flicker เรียบร้อยเลย ได้แค่แรกว่ะ เมื่อกี้ลิงเขา flicker โยกใส่เรานะ เราว่าจะ skill หนึ่ง burst เขาซะหน่อย เรียบร้อยเลย แต่ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างบางนะ ลิกเตอร์ก็ไม่ได้ออกของแท้งนะผม เห็นไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เสียไปป้อมหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามได้ dark ด้วย
แยกออก
สถานการณ์โดนพลิกนะครับผม ทีมเขาค่อนข้างที่จะเล่นได้ง่ายแล้ว เราต้องเล่นปั่นป่วนมากกว่านี้นะ ทำให้เขาเล่นยากกว่านี้นะ ลงมาลิง ลิงลงแต่ไม่รู้ว่าป่ากระเมดจะลงไหม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลิงน่าจะมานะครับผม แต่ที่เหลือเล่นบนไว้ เดี๋ยวเราพยายามเคลียร์ wave กันก่อน ฝั่งตรงข้าม เอ้ย ฝั่งเราชนะ fight นั่นน่ะ เรียบร้อย คาเฟนี่ตายก็จบแล้ว ทีมนู้น ไม่มีอะไรละ เวลากด skill 1ชาร์จเนี่ย แล้วเราเวลาเราปล่อยใช่ไหม เรากดตีครั้งหนึ่งนะผม มันจะเป็นการเบิ้ล damage นะ ตาย โอ้ ห่วง flick เฉยเรา ถ้าเรา flick ออกจังหวะนี้เราไม่ตายนะ เราประมาทเอง ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นทอยนะครับผม กันเวทสักนิดนึง พอลิกเตอร์กับ ไอลิกเตอร์กับลิเลน่ามันเป็น damage เวทนะ อย่างน้อยมีทอยไว้ก็ดีนะครับผม ลิกเตอร์มี damage เวทตรงไหนก็จาก skill หนึ่งนะ แล้วเวลาเราเขากดตีธรรมดา มันเป็น damage เวท นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด สิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง 12 นาทีแล้วนะ อยากเคลียร์ wave อยู่นะ แต่ว่าฝั่งเรา fight ละ ต้องรีบไป
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
แต่ฝั่งเราเหลือครบนะ เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลย เรียบร้อย ชุดเดียวแตกนะครับผม เราน่าจะตายไหมเนี่ย จุกมาก่อน เฮ้ย รอดเว้ย โอเค ไบค์ขึ้นมาทางข้างบน แล้วก็ลงข้างล่างสิครับ ไบค์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปเล่นเลน carry หรือว่า offlane ได้นะ นอกจากป่านะ แต่ไม่ค่อยนิยมกันนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเกิดช้ากว่าจะเกิด แต่ยืนเลนแข็งดีนะ ผมชอบ เมื่อก่อนที่เวลากด ulti แล้วมันเป็นอมตะนี่ผมก็เล่นบ่อยนะ แต่จังหวะนี้ fight 3-2จะเป็นยังไง
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
ลิกเตอร์ตาย1แต่ฝั่งเราก็ตายไปแล้ว เราต้องเอาไบได้ โอ้โห ไบยังไม่ ulti เรียบร้อยไหมเนี่ย หวดไป เรียบร้อย ไฟนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม ถึงจะตาย3เท่ากัน แต่ฝั่งเขาเกือบเสียบาแลกนะ เหลือครึ่งหลอดเลย
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ฝั่งเราก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ทำแล้วมั้ง เพื่อนที่เหลืออยู่เนี่ย ฟาร์มต่อไป ฟาร์มวนๆไป เพราะว่า creep ก็ดันค่อนข้างสูงนะ แต่แหลมไปเคลียร์ก็ไกลอยู่เพราะมันมีลิง ก็ลองวิเคราะห์ดูนะผมว่าตอนนี้มันก็จะ 14 นาทีแล้ว เราควรจะไปทำอะไรต่อนะ ไปลุยต่อ
ปรารถนาอย่างเดียว จะไม่มีวันบรรลุ
เลนล่างโผล่2นะ แต่ลิงกับไบร์ทยังไม่เห็นนะผม ไบร์ทก็เพิ่งเกิดแหละ น่าจะไปเอา buff
Slayer ออกมาแล้ว
<coughs> จังหวะนี้เรียบร้อยไหมนะ ตรงกลาง ชนะไฟสวย แพนด้ารอดอยู่ แต่ลิงมาจังหวะนี้ฮายาเตะจะรอดไหม ยังรอดอยู่นะผม และลิงก็รอดด้วยล่ะประเด็นนะเขาไม่เอาสุดนะ ถ้าเขาเอาสุดเมื่อกี้ฮายาเตะเราก็ตายนะ แต่เขาก็ตายด้วยนะ เพราะว่าเรารอเบิร์ดอยู่ แล้วมันจะ15 นาทีแล้วไง <coughs> แพนด้าเราก็ตัดสินใจสวยนะผม ในการไปทำเลนล่างรอนะ ถ้าแพนด้าไปทำล่างแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปนะครับผม
ความชื่นชม
มันไม่ใช่ว่าจะเป็นหน้าที่ offlane อย่างเดียวนะในการแยกดันนะและแถมมันมีทั้ง
ราคาแพง
Dark Slayer กับไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอมันม่วงตัวหนึ่งนะ ไปดันด้วย ฝั่งเขาต้องไปเคลียร์นะผม แล้วก็มาทำอีกเลนหนึ่งให้สูง ฝั่งเขาไปอยู่ที่เลนล่างหลายตัวเห็นไหมเลนกลาง2ละ เลนล่างอีก2นะ มีลิงมีไบค์นะ นั่นไง แล้วก็เปิดเลยครับ แค่นี้เอง มันคือการดึงความสนใจนะผม เห็นไหม ไม่ใช่ว่า offlane จะต้องไปตลอดนะผม ป่าก็ไปได้นะ ในการ ดึงฝั่งตรงข้ามนะผม
สิ่งที่มองไม่ออก ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
<coughs> แต่จังหวะนี้ก็น่าจะจบเกมเลยนะ ชิ้นต่อไปผมว่า เอาเป็นล็อกชิลดีกว่า เพราะว่ามันใกล้จบเกมแล้ว แถมถูกกว่าด้วย flicker ไปปุ๊บ โอ้เราสไลด์ผิดด้านเรียบร้อย <laughs> หมดกันที่ทำมารั่วในช็อตเดียวเลย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดัน
ถ้าเมื่อกี้เรา skill 1ทันนะ ตายไปแล้วนะ หาจังหวะเข้านะครับผม
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
จังหวะนี้ลิกเตอร์เข้ามา ตายเองไหม ไม่ตาย แต่ไบค์กับแครี่ไปยืนกองกันอย่างนั้น ไม่ดีนะเพื่อนบอกเลย เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไป เวลาเฮเลนเปิด ulti นี่เรายืน trade กับฝั่งตรงข้ามได้เลยนะ อ๋อ เกิดมาทุบเหรอ แล้วไงมีล็อกชิลเว้ย <coughs> เรียบร้อย ก็จบเกมที่เรียบร้อยนะผมเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันดีกว่า แต่เราน่าจะได้ MVP นะ เพราะว่าแต่มากันก้าก็มีสิทธิ์ได้ว่ะ เขาค่อนข้างโหดเหมือนกัน 45 ดาวนะครับผม โอเค เราได้ MVP ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ศัตรูของศัตรู ก็ยังเป็นศัตรูวันยังค่ำ
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะผม ตัวหน้าอยากให้เป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ อย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยล่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน